ป่นกบบ่ตำมาปิ้งแล้วเอาไปตำจักเอิ้นแนวใดติบข้าวในตำนานเบิ่งการใช้งานครับพริกหน่วยเฮา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อลุงแม่ป้าอาวอาและน้าบ่าวครับ ครับผม ทึ่งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวกับทางต่างประเทศ ทุกทุกประเทศครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อครับช่องเก่งดาวครับซาวบ้านเฮาครับเหมือนเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวครับ กินกับหยังวะติ ให้เบิ่งครับ มี อิหยังล่ะ ป่นกบบ่บ่แม่น ก้อย ก้อยก็บ่แม่น แต่ว่าตำมาพี่น้องตำ กบปิ้งมา ปิ้งแล้วก็เอาไปตำ เฮ็ดคือก้อย จักเอิ้นแนวใดแซ่บพี่น้องเลยเนี่ย ใส่น้ำปลาแดกพร้อม สิ่งที่อยากได้ บักม่วงส้ม แต่บ่มีมื้อนี้ แซ่บพี่น้อง กบด้วยครับ แล้วก็มีผักกับหลายอย่าง ผัก ขาดบ่ได้นี่คือบักแข้งของมาบักแข้ง มักมะระก็บ่ได้ซื้อมะเขือ มากินข้าวนำกันพี่น้อง
Okay.
มื้อนี้ของแซ่บอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับ มาครับผม ลุยเลยบัดนี้ มีบักพริกกระเทียม โอ้ก็เป็นสี นัวๆเนาะบัด แล้วก็ ข้าวเหนียว ติบข้าวในตำนาน เบิ่งการใช้งานครับ ติบติบข้าวในตำนานหนูดาวอุ่นไว้ให้ ผ่านการใช้งานมาจน จนแบบใดล่ะ <laughs> มากินนำกันครับพี่น้อง เอาละได้บัดนี้ พริกหน่วยเฮา ใส่มันเข้าไป
Wow.
มอเตอร์ไซค์มา ไปมาก่อน
พี่บอกไม่รถแดงมาแล้วจะให้ได้ ไอ้นี่ค่ะเขา นะ ไม่เข้าแม่ไม่เข้า ไม่เรื่องไม่เรื่องไม่เข้า จะไปงาน แบบศัตรูคือรถไล่เฮาเอาเอาเอา
ตำกบสองตัว กินบ่เบิดซ้ำ แซ่บ ตำน้ำปลาแดกเลย ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe ครับให้ช่อง เก่งดาวซาวบ้านเฮา เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปยาวๆพี่น้องเอา สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไว้ซ้ำนี่ครับ เนี่ยบ่เบิดดอกแซ่บเบิ่งผักเด้อ บักพริก มุนอุ้ยปุ้ย มุนอุ้ยปุ้ย ครับสำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกับหนูดาว คลิปนี้กินผู้เดียวก่อนครับสวัสดีครับ